น้ำแตงโมปั่นกับขนมปังทาเยมได้แล้วครับ เฮ้ยกิจฟิลกับบางนาบอกจะมาวันนี้ใช่ปะ
อืม เห็นบอกนะว่าจะมาวันเนี้ย นั่นไง พูดถึงก็มาพอดีเลย
เฮ้ยพวกแกนั่งก่อนเลย เฮ้ยเป็นไงบ้างวะตอนมารถติดไหม
ก็นิดหน่อยอ่ะ แต่ว่ารอบางนานานกว่านี้อีก
แกเองหรือเปล่าที่มารับฉันสายอะ
เอาเอาเอาพวกแกนี่ มาด้วยกันยังจะทะเลาะกันเองอีก
ใครจะมาเหมือนแกสองคนล่ะเรียนจบแล้วยังมาลงทุนเปิดร้านด้วยกันอีก แกลองคิดสิว่าถ้าเป็นฉันกับฟิลนะ
ไม่ต้องคิดเลย ฉันไม่มีวันเปิดร้านกับแกหรอก
โอ๊ยฉันก็เหมือนกันอย่ะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วนานๆเจอกันทีอย่าทะเลาะกันดิวะ
มามามาเมื่อกี้ขนมร้านฉันดีกว่า จะเอาอะไรกันดี
ฉันขอไปดูพวกแกทำได้ปะ
อยากปิ้งขนมปังเองอ่ะ
เออ ได้ดิ
ไป ขนมปังช็อกโกแลตกับน้ำแตงโมปั่นได้แล้วครับ
ขอบใจจ้า
เออพี่ครับ ของผมเมื่อไหร่จะได้ครับ
เออจะได้แล้วครับรอขนมปังอีกแป๊บนะครับ ฮัลโหล ว่าไงกิต
เออ วันนี้ลูกค้าเยอะไหมวะ เดี๋ยวฉันต้องอยู่ช่วยงานอีกสองสามวันน่ะ แกไหวหรือเปล่า
วันนี้ลูกค้าโคตรเยอะเลยอ่ะฉันทำคนเดียวหัวหมุนเลยเนี่ย
เออ โทษทีนะเว้ย งานมาสำคัญน่ะ
เออแกไปงานศพนะเว้ยฉันเข้าใจ
ขอบใจนะ
ไม่อยู่แล้วยังจะโทรมากวนอีกนะ ทำคนเดียว เหนื่อยคนเดียวทำไมต้องแบ่งให้คนอื่นด้วยวะ
เอ้าพวกแก มาไม่เห็นบอกฉันเลย
พอดีฉันสองคนจะไปซื้อของอ่ะก็เลยแวะมาที่นี่
แล้วไอซ์ไปไหนอ่ะ ไม่อยู่หรอ
แม่ไอ้มันป่วยอ่ะเลยต้องกลับไปดูแม่ที่ต่างจังหวัดก่อน นั่งก่อนสิ
แกต้องการผู้ช่วยหรือเปล่าช่วงเนี้ยฉันว่างนะ
ฉันทำเองก็ได้ จะเอาอะไรดีอ่ะ
งั้นฉันเอาน้ำส้มปั่น
ฉันเอาด้วยละกันไปสองแก้วเลย
อืมรอแป๊บนะ สวัสดีครับ รับอะไรดีครับ
เออขอเป็นขนมปังทาแยมแล้วก็น้ำแตงโมปั่นนะคะ
ได้ครับ เชิญนั่งรอก่อนเลยนะครับ
ขายดีนะตั้งแต่เรามาลูกค้ายังเข้าไม่หยุดเลย
ทำอร่อยไม่ห่วงของก็แบบนี้แหละ
ได้แล้วครับ ทำอะไรไว้ฟิล
ก็บางนาดิมันจะสั่งขนมปังปิ้งแต่ขอตักท็อปปิ้งเองคงคิดว่าร้านแกเป็นร้านบุฟเฟ่ต์มั้ง
ไปตักได้เลย ฉันไม่ห่วงของหรอกนะ
จริงนะงั้นฉันไปทำแหละ
เอ้า ไหนว่าพูดเล่น
อ่ะ น้ำของพวกแกเดี๋ยวฉันขอเก็บร้านแป๊บนึงนะ
เอาฟิลบางนาพวกแกมาได้ไงเนี่ย
เอา มาแล้วเหรอไอ้สองคนเนี่ยจะชวนพวกเราไปกินข้าวข้างนอกอ่ะ
แล้วรู้ได้ไง ว่าฉันจะกลับมาวันเนี้ย
ก่อนฟิลดิโทรถามฉันเมื่อเช้าบอกอยากเซอร์ไพรส์แกอะ
วันก่อนพวกฉันสองคนก็มาแต่แกไม่อยู่
แล้วแม่ล่ะเป็นไงบ้างไอ้
ดีขึ้นแล้วแม่แกไม่ค่อยกินเลยไม่ค่อยมีแรงอ่ะต้องนอนอยู่โรงพยาบาลดูอาการสักสองสามวัน แต่ตอนเนี้ยออกมาอยู่บ้านแล้วนะญาติญาติช่วยกันดูแล
เหมือนแม่ฉันเลยนะเว้ยพอแก่ตัวก็กินได้น้อยลง
เออไอ้ แล้ววันนี้ไปกับผู้ชายไหมอ่ะ
ไปดิ นานๆจะได้กินข้าวด้วยกันที เออไอ้กิจฉันไม่อยู่อ่ะร้านขายเป็นไงบ้างวะ
บางวันก็ขายดีนะบางวันก็ไม่มีลูกค้าหรอก แกลองดูเองแล้วกัน
เฮ้ย ทำไมมันได้น้อยจังวะ หรือว่าแกแอบจิกเงิน
ไอ้บ้าฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก
แต่ฉันว่ามันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ
เฮ้ยไอ้ ทำไมแกทำแบบนั้นวะนี่แกไม่ไว้ใจฉันหรอ
จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงพวกแกก็ช่วยกันขายตั้งหลายเดือนไอ้มันคงพูดเล่นแหละ
ฉันพูดจริง ตอนฉันอยู่อ่ะขายได้เยอะกว่านี้อีกไม่ใช่ว่าขายคนเดียวแล้วเก็บค่าเหนื่อยไปเพิ่มนะ
ไอ้ทำไมแกพูดกับเพื่อนแบบนี้อ่ะ
ก็เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครนี่หว่า
เฮ้ยฉันซื่อสัตย์มาโดยตลอดเลยนะเว้ยฉันไม่เคยเก็บค่าเหนื่อยเข้ากระเป๋าตัวเองทำไมแกกล่าวหาฉันแบบนี้อ่ะหรือว่าแกเคยทำ
ฉันไม่เคยเว้ยฉันว่าแกไม่ต้องมาโบยกลับเลยนะ
แต่ฉันไม่เคยคิดจะทำแบบนั้นเลยนะ มีแต่แกนั่นแหละที่คิด
เฮ้ยคุยกันดีๆดิเพื่อนกันทั้งนั้น
ก็เพราะว่าเพื่อนไงฉันเลยไม่คิดมาหมาแบบมันน่ะ
ก็พอคำว่าเพื่อนไงฉันเลยถามมันตรง
ไอ้ไอ้ ถ้าแกไม่ไว้ใจฉันนะเว้ยฉันถอนหุ้นออกก็ได้
กะจะเซอร์ไพรส์มันโดนเซอร์ไพรส์กลับเลยไหมล่ะแกอะ
นั่นดิ ไอ้ ฉันไม่คิดว่าแกจะมองกิจเป็นคนแบบนั้นนะ ทำมัวระแวงกันแบบเนี้ยเราจะเสียเพื่อนเอานะ
งั้นพวกฉันกลับก่อนนะทะเลาะกันแบบเนี้ยไม่มีอารมณ์กินข้าวแล้วไปเถอะฟิล
ร้านนี้แหละฟ้าขายดีมากเลยนะ
แล้วทำไมเพื่อนถึงคืนหุ้นให้อ่ะ
คืนที่ไหนล่ะไอเรียกหุ้นคืนต่างหากมันเป็นแค่เพื่อนอ่ะไอ้กูมันโกงไม่สบายใจอ่ะเอามาหุ้นกับฟ้าดีกว่า
ก็ดีนะเราเป็นแฟนกันไว้ใจได้มากกว่าเพื่อนอยู่แล้วแหละ
ใช่ถึงเราคบกันได้ไม่กี่เดือนไอไว้ใจฟ้ามากกว่ามันอีก
ดีแล้วแหละเพราะคนที่จะอยู่กับไอในอนาคตอ่ะเป็นฟ้าไม่ใช่เพื่อนสักหน่อย มีอะไรเหรอไอซ์
ฟ้าเดี๋ยวไอต้องกลับบ้านไปดูแม่สักสี่ห้าวันนะ
แม่เป็นอะไรเหรอ
แม่เวียนหัวล้มในห้องน้ำอ่ะยังดีนะที่ไม่เป็นอะไรมากตอนนี้ส่งตัวตรวจเพิ่มที่โรงพยาบาลแล้ว
งั้นไอซ์รีบไปหาแม่เหอะไม่ต้องเป็นห่วงร้านนะ
งั้นไอ้ก็ไปเก็บของก่อนนะ ฟ้า คิดถึงจังเลยอ่ะ
ฟ้าก็คิดถึงเหมือนกันไอซ์กินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยรีบกลับมาจะได้ไปกินด้วยกันนี่แหละ
เดี๋ยวฟ้าไปหยิบกระเป๋าก่อนนะ มาถึงก็ดูบัญชีเลยนะ
อืม ได้น้อยเหมือนกันนะ
ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยสงสัยพ่อค้าสุดหล่อไม่อยู่
ไปเดี๋ยวไอ้พาไปกินของอร่อย
ไป
ฟ้าเดี๋ยววันนี้ไอ้ฝากร้านหน่อยนะไอ้ต้องไปวิ่งธนาคารทั้งวันเลยอะ
ขับรถดีๆนะ
โอเคงั้นไอ้ไปก่อนนะ
ฮัลโหลไอซ์มารับฟ้าทันไหมคะ
น่าจะไม่ทันอ่ะฟ้ากลับเองได้ไหม
ได้งั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ ไอ้ ไหนว่ามาไม่ทันไง นี่ ไอ้ตั้งกล้องจับผิดฟ้าเหรอ
ถ้าไม่ทำแบบนี้ไอก็คงไม่รู้ว่าฟ้าเอาเงินไอไป
นี่มันก็เงินของฟ้าเหมือนกัน ฟ้าเหนื่อยขายคนเดียวอะฟ้าก็ต้องได้กำไรคนเดียวสิ
แต่นี่มันร้านเราหุ้นกันนะ
หุ้น แต่ฟ้าเป็นคนทำมากกว่า ฟ้าก็ต้องได้มากกว่าสิ
ทำไมฟ้าทำกับไอได้ขนาดนี้ไอไว้ใจฟ้ามากเลยนะ ได้ ถ้าฟ้าทำแบบนี้ก็ถอนหุ้นไปเลย
ไม่ถอน ขายดีแบบนี้ฉันไม่ยอมหรอกนะ ถ้าอยากถอนก็ถอนเองสิ ก็ดี ไม่ถอนหุ้นก็ขายไป แบ่งเท่าๆกันจะได้ไม่ต้องเจอกันอีก
อ๋อ กิจเป็นคนมาซื้อต่อเหรอ
ฉันได้ยินนะ ว่าไอ้มันโดนแฟนมันโกงอ่ะ
ก็ตอนได้หุ้นส่วนดีๆแบบกิจอ่ะมันก็ดันไม่ไว้ใจ
อืม เป็นหุ้นส่วนกัน ถ้าไม่ไว้ใจกัน มันก็มีแต่ความหวาดระแวงแบบนี้แหละ